สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับข่าวสำนักการระบายน้ำ ปัจจุบันประเทศไทยได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุที่เกิดขึ้นติดต่อกัน ทำให้หลายพื้นที่ประสบปัญหาอุทกภัย กรุงเทพมหานครเป็นเมืองศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ และเป็นเมืองที่รับน้ำจากทางตอนบน เพื่อไหลผ่านลงสู่ทะเล ทำให้คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครและสำนักการระบายน้ำต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด วันนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้เดินทางติดตามสถานการณ์ที่เขื่อนพระรามหกจนถึงคลองหกวาสายล่าง สำหรับรายละเอียดในการติดตามสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันค่ะ
นะครับ จากตัวบนนี่ก็คือเขื่อนพระรามหกนะครับ วิ่งไปตามคลองสีพัฒน์นะครับ ก็จะผ่าน ประตูพระศรีศิลปิโสภาคนะครับ โดยเฉพาะระบายอยู่ในเกณฑ์ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับ
พระรามหก เป็นเขื่อนทดน้ำและระบายน้ำ
เพราะของเรานี่ก็หนึ่งแรงจากสี่ร้อยสิบ
ปิดกั้นแม่น้ำป่าสัก ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าเรือ
ว่า พัฒนา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับน้ำโดยตรงจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ และเป็นต้นน้ำที่จะไหลเข้าไปถึงกรุงเทพมหานคร ทางด้านตะวันออกผ่านคลองแสนแสบ ซึ่งการระบายน้ำที่เขื่อนพระรามหก ในขณะนี้ยังสามารถรับมือได้ นอกจากนี้แล้ว ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ตรวจการระบายน้ำที่ประตูระบายน้ำพระศรีเสาวภา และประตูระบายน้ำพระธรรมราชาอีกด้วย
ทิศเหนือจะมีอยู่สามระดับนะครับ ก็คือต่ำกว่า สองจุดห้า คือสีเขียวจะอยู่ที่เกณฑ์ปกตินะครับ อยู่ที่ระหว่าง สองจุดห้า ถึง สาม สีเหลืองจะอยู่เกณฑ์เฝ้าระวัง
ที่ไป ตรงต้นน้ำนะครับ ที่ระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักลงมาระดับน้ำค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ว่าลงมาปลายน้ำที่ธรรมราชาที่คลองหกวานี่ระดับน้ำ อาจจะสูงหน่อยนะครับซึ่ง กรมชลประทาน ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ แต่เฝ้าระวังก็ยังต่ำกว่าเมื่อปี ห้าสี่ ค่อนข้างเยอะมากนะครับ จะเห็นได้ว่าสะพานที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ เมื่อปี ห้าสี่ จะมีรอยน้ำท่วมอยู่นะครับ เกือบจะถึงตัวสะพานเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ระดับน้ำในคลองรังสิตซึ่งต้องถือว่าเป็นเป็นเกณฑ์สำคัญนะครับ ในขณะนี้ หนึ่งจุดสี่ เมตรเหนือระดับน้ำทะเลทะเลปานกลางนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับเมื่อปี ห้าสี่ สูงสุดเมื่อปี ห้าสี่ คือ สามจุดแปด เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง ดังนั้น ต้องถือว่าต่ำกว่าเยอะมากนะครับ ถ้าใกล้ สี่ เมตร คลองรังสิตใกล้ สี่ เมตรเมื่อไหร่กรุงเทพก็ท่วมนะครับ หนึ่งจุดสี่ นี่ยังต่ำมาก ดังนั้นก็ในขณะนี้นะครับ บางบางจุดบางพื้นที่เราคงต้อง ติดตาม เราคงต้องเฝ้าระวัง ต้องประสานกับกรมชลประทานอย่างใกล้ชิด แต่ว่า ภาพรวมก็ยังเหมือนที่ผมได้ กราบเรียนพี่น้องประชาชนมาหลายวันแล้วนะครับ ว่ายังไม่มีอะไรที่น่าจะกังวลเกินไปนักนะครับ กทมไม่ได้ประมาทไม่ได้นิ่งนอนใจติดตามเฝ้าระวังอยู่ทุกวันประสานกับกรมชลประทานทุกวันนะครับ แต่ว่าในในชั้นนี้เนี่ยนะครับ สถานการณ์ยังห่างไกล จากเมื่อปี ห้าสี่ ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็ แต่เราก็ต้องต้องต้องประสานกับกรมชลประทานต่อไปครับ โดยเฉพาะยิ่งในในช่วงวันที่สามที่สี่ที่ในพื้นที่ภาคกลางอาจจะมีฝนตกค่อนข้างหนักครับ
อันนี้ก็จะช่วยนะครับณขณะนี้เนี่ยนะครับสถานีนี้ก็
ด้วยรัก จากใจ ที่เธอมีให้กัน
จะไปที่นะครับ
ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา
มีสถานีสมบูรณ์สถานีคลองยี่สิบเอ็ดที่ ติดกับบางปะกงนะครับโอเคครับโอเคไหม
จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน
นะครับซึ่งก็ ครับอันนี้ก็ณขณะนี้เนี่ย
ความหวังความหวังที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป